แต่ว่าอีกสามตัวยังบ่ทันได้ขอ แต่ว่ามาเมื่อคืนนี่ว่าสิเฮ็ดอันนี้ล่ะตอนนี้มันมีอุปสรรคก่อนเธอมาข้ามพ้นตัวน้องมาฮอดมืด
คำ มาสดเลยสุดจังว่ามาเห็นห้อยรถ เห็นแต่ห้อยคนกับคน
ตอนนี้ล่ะครูบาก็เลยว่าเดี๋ยว
รถอยู่พุ่น ยังไฟหาว่าสิมา
เลขสามตัวสิไปขออีกว่าสิไปเอาทำ
มานี่บ้าน
บ่เห็นรถมันบ่
บิ่งนี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ได้รถก่อนครูบาเว้า
บ่ ห้อยรถมาจอดอยู่นั่นนั่นนั่นมองมอง
บัดนี้มันแบบบ่ได้รถบัดนี้ก็เลย
มองหัวหน้าอะนะ
มอง
ยาก
มองน้ำมองหัวน้ำ
โอ้มองว่าน้ำ
แต่อยู่นี่เพิ่นให้มาคือสองตัวเจ็ดศูนย์บ่มีตัวอื่นเจ็ดศูนย์
เออ ครับบ่เห็น ครับมามาแล่นมาจอดอยู่หันแล้วก็ห้อยอยู่หัน
ไปสี่คนห้าคนเนาะ
มันห้อยคนขึ้นมาฮอดจอของห้างเลยก็กลับขึ้น
เห็นตัวเดียวกันอยู่
อืมสี่ห้าสี่คน
ห้อยคนขึ้นมาฮอดจอของห้าง
ผู้ใดก็ว่า
ก็กลับขึ้น
เดี๋ยวไปก็เห็นรถเนาะ
มีแต่ห้อย
หาบ่เห็น
เด็กจึงครึ่งอยู่
ซาเล้งครับบัดโอ้ย
บ่มีคนนี่นะ
ต้นนี้
เออสิมาสังเกตว่ามันประตูมันมันอัดนี่แหละประตูมันอัดรถมัน
บ่เคยพลาดได้ลงครูบาแปลก็บ่เคยพลาด อย่างนี้นอนนี่ภูมิ
ไม่หา
เพราะว่ามัน
อมฤตบ่แม่น
ช่องหมดนี่
ครับ
ครูบาเว้า
วันวัน
เออ
ได้เท่านี้แหละเลข
ผู้บาทเนาะ
แต่ว่าห้อยเกือบผ้าใบ
ที่เลขน่ะครูบาเว้าซื่อถ้าแม่นครูบาบ่ได้เมื่อบ้านว่านี่ถ้าแม่นสุเจ้ามาครูบาก็สิบอก16
ผ้าใบมา
ตัวเราบอกที่เลข16แล้วว่าจักสิเอาใส่มันใส่เนาะได้แต่16
โอ้เพิ่นมาบอกคือกันเนาะแต่ว่าบอกเรียงขึ้น
ฮะ
เรื่องคือ
บอกเรื่องคืนเนี่ยว่าเมื่อเลขบอก16
เรื่องคือ
16 สองคู่เลย16สองคู่
ครับ
แล้วฝัดคืนที่สองมาฝัดมาบอก14 66เพราะว่า
โอ้สิก็กู
คืนที่สามมาฝัดมาบอกหกเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดสองคู่อันนี้ก็ได้โอ้ยจะเอาตัวไหน
มันหลายเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นเลขใกล้กันเจ็ดเจ็ดหกหก
ครับ
หกเจ็ดแม่นบ่
นี่
ครับ
เพราะมันหลายพวกครูบาก็ว่ามันออกแท้หลายคู่นี่ออกแน่นอนคู่หนึ่งแต่ว่าครูบาว่าโอ้จับจุดบ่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 ว่ะเมื่อวานนี่ได้โอกาสเมื่อบ้านพอดี
คือเลขไอ้น้องไอ้หนุ่ม
ที่แรกก็บ่ได้สิเมื่อดอก
บังเอิญเมื่อไหร่เนาะ
ไปร้านก็เจ้าบ่เปิดแล้วก็
ว่า มาหอดตกมาหอดปากทางสมเด็จ
โอ้ยเสียเวลาขี่รถมาฮอดพี่ละ
ใบวลิต
ฮอดบ้านหนองพะอ้อมแล้ว
พอดีบ่ว่าซั่น
ครับ เลยยาวเลยบ่ครับ
โอ้ครูบาคืออยากเมื่อบ้านแต่นอนนี่วะ
ครับ
ได้มา
ห้า
ซุ
แล้วติ
พวกพี่น้องเขาบ่ทันเมื่อบ้านวะ
ซุเฟอร์ว่าเมื่อกับเมื่อตัวว่าซั่น
อืม
โชเฟอร์ก็ได้ใจขนาดเลย
ไฟกับไปบ่ซั่นขนาดอยู่มือเด้
ครูบาสิไปเมื่อใดล่ะสิไปอยู่บ่คือว่าว่า
ยังสิปากทางหุ่น ยังสิไปอยู่
ขัดไปคิดใส่ใจกับเจ้าเมื่อยเนาะกับเจ้าขับรถ
ครับ
ครูบาสิไปเมื่อใดสิไปบ่ไปอยู่บ่เหรอมันคือเอามาอ้อมทีบเลยนะวะ
มันได้มาแล้วก็ไปรถว่า
ไม่มาก็ไปรถไปว่ะ
ครับ
เอาสุเจ้าสิไปก็ไปว่ะดิ้งดิ้งเลยว่ะ
เออ เออไปอยู่หันก็เป็น
ฮอดพุ่น
เพิ่นได้ไปขอ
สอง
ได้ได้ไปขอ
เออ
ได้ของมันดีมาพร้อม
เออเออ
บ่ครับ
แม่น
โอ
เออ้
ดีดีจะมีโชคหรอกครูบา
แอดมาเลย
เดี๋ยวว่าไปขอนั่นสี่โมงแรงแล้วเนาะตู้เขาไปเนาะสี่โมงกว่าเลยไปขอเรียกน่ะ
เฮียนคนละเฮียนไปไป แม่น
ครับ
ไปนั่งอีโอจิโจจีนั่นสิเพื่อไปนำผู้นั้นนำผู้นี้
ไปครับ เป็นหลายชั่วโมงเลยไปนำกันอยู่หันกันเลยซุมเพิ่นก็ไปอยู่ยามแน่
โอ้ขึ้นค่ากะลีเจ็ดศูนย์ตัวเดียวโด่งๆเลยว่าแม่
เพิ่นก็ไปอยู่ยามเพิ่นก็ไปอยู่ยาม
ครับ
ปุ้ยหาบางครูบาก็เลยว่าโอ้มั่นใจแล้วว่า ออกแท้แน่นอนเลขตัวนี้ว่า
เป็น
เลขไปขอได้บ่แม่นเลข
นี่
ครับ
เงินหอยพร้อม
ฝันได้เลขฝันครูบาบ่เอามันหลายตัวโพด
เงินทางแม่เงินทางเป็น
อืม
หักเงินเงินทางเงินนี่เงินทาง
แล้วครูบาฮู้ใจเพิ่นดีภูมิอยู่นี่นะเชื่อครูบา
เงินคือมันใส่นี่เงินทาง.
แต่โบราณนี่
เป็นต้นตะเคียนนี่บ่ครับ
โอ้เจ็ด
เออตัวนี้
โอ้ต้นตะเคียนทองนี่แหล้วทางพุ่นก็เจ้าบ่ได้บัก
งาม
นี่เป็นหินนะ
เลย
นี่นี่นี่ได้
แล้วครูบัดนี้มันเขตถิ่น
มันก็เป็นหินเหล็กไฟ
อันนี้เป็นหินเหล็กไฟปกตัว
ครูบาครูบาก็
อืม
นี้
ไปใส่ก็ได้
นี่อันนี้เป็นเงินห้างนี่เงินโบราณนี่
อืม
กันนี่ละกับเจ้าซื้อแพงๆ
อืม
กันมันเป็นแท่งไงนี่
มันก็เป็นแท่งเป็น
เป็น
โอ้
เขียน
แท่ง
อยู่เมือง
โค้งๆจัง
เออคือ
วลิตน่ะคำ
หน่อยเนาะ
เออมันก็เป็นเอ็นคือจะเรียกกระสวยนี่
ว่าครูบามานี่ก็เจ้าโอ้ย บอกเพิ่นไปเอาเลขว่ามันว่านี่เขาว่าดอก
รุ่นนี้ นี่
แต่ว่าเมื่อวานเขาก็แนะนำ
แต่ว่ารุ่นนี้
อ่ะพอโซ่ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ไปบ่
อ่า
เงินเงิน
เงินห้างนี่ละอันนี้ละ
เงินห้าง
เงินห้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่ละ
ไข่
อ๋อ
โอ้ยังปูนยังเกิน
เอามา เออยังปูนกับแกนนี่น่ะ
เออ มันก็แก่นแล้วมันดนเนาะ
เออ เออมันดนจักเท่าไรปีแล้ว
เขาเจ้า เขาเจ้าก็สิเก็บไว้ดนเติบแล้ว
โอ้มันอยู่ในดินเนาะ
ของโบราณเนาะครับอันนี้เนาะ
เออของโบราณเก่าแก่
ครูบานี่ว่าแม่นมั่นใจขนาดเลยแต่มันทำให้เลข
ของโบราณ ตั้งแต่พศเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ได้ครูบาไปขอมานี่
โอ้ยจบพศเฮาบ่ทันได้เกิดดอก
เออแต่ว่ารุ่นรุ่นของยายเพิ่นเกี่ยงกว่านี้
เออรุ่นกลมๆเกลี้ยงๆก็มี
แต่ว่า อันนี้เออมันกลมเกี่ยงๆแต่ก่อนมันสิมีหูอยู่นี่ในรุ่นเนาะมีหูพร้อม
อืม อืม มีหูคือกันอันนี้ก็มีหูคือกันนี่
มีหู อีเดเอออันนี้ก็มีหูคือกันอยู่มีหูเดียวคือกันนี่
อืม ตัวเทิงๆนั่นมันบินนะ
เออตัวตัวทั้งนั้น
เพิ่นน่ะใส่หมากบ่ครับอันเนี้ย
ใส่ปูนครับ
ใส่
อ๋อใส่ปูน
ครับปูน ครับ
ใส่ปูนหมากเขาเจ้า
สมัยนั้นก็เจ้าสีหิวหูสิใช่ยังว่าเจ้าไม่ไม่เป็น
แต่ว่ามันต้องไปหาว่างภูมิดีๆภูมิแข็งๆเฮ็ดนั่นนี่คือจังเจ้าว่าอยู่ไสก็ฮู้อยู่ทางบ้านเจ้าที่ว่าอาจารย์น่ะไปเฮ็ดให้เลยที่ว่าเขาถือเป็นสิบๆล้านมันต้อง
อืม
อ๋อ ไอ้ลั่นตมครับ
เออมันต้องเอาแบบเอาอันนี้ไปเฮ็ดนี่
ครับ
เอาอันนี้ไปเฮ็ดแบบนั้นภูมิแบบนั้นเพิ่นสิให้เลยเฮาก็สวดเอานี่ลงเฮ็ด
ลานตุ่มหัวใจ
ในวัดนี่เฮ็ดบ่ได้อันนี้ต้องเฮ็ดภูมิพญานาคแต่ว่าทางเมืองวาริโอดไปใส่มีแต่น้ำเนาะตัวเนาะน้ำกลางป่ายาง
อยู่ผู้บ่ ครับ ภูมิภูมิพญานาคทั้งน่ะ
มีแต่น้ำโอ้เข้าไปเย็นน้ำตลอดปีตลอดแล้งหากินง่าย
น้ำ ภูมิพญานาคเพราะว่า
ครับ
ก็ครูบาสิขอเลขได้ดีน่ะ
มันเป็นน้ำบ่อก็เป็นภูมิพญานาคทั้งนี้มันภูมิแห้งภูมิแห้งทั้ง
อยู่เมืองวาริ ไปเบิ่งโลด บ่แม่นครูบาเว้าว่า
มันบ่คือกันเด้
ครูบามาถูกตายซื่อได้อยู่บ้านพี่หลอกนี่เนาะตู้เนาะโอ้ครูบาอยู่ผมครูบาบ่ได้ถูกเด้ออันนี้มันได้มาอยู่นี่แล้วมันก็เลยเกณฑ์อยากอยู่ไป
ครับ เดี๋ยวเพิ่นจะให้ดอกครูบา
แต่ว่าเขาเพิ่นให้เพิ่นให้ยาวเขามีแนวขัดมันมีแนวผิดอยู่ก็มันสิบ่ได้
ให้เพิ่นให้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 ยาวอยู่นี่เนาะ
คือจังเมืองหนึงอะนะให้ให้
ต่อ
เจ็ด
ต่องวดกลับมาเลยไหม
เจ็ดงวดเนาะแปดงวดเนาะสุก่อนไปสุดนี่สี่งวดเนาะ
งวดนี้ขาดสองงวดแล้วนี่
ขาดสองเตี้ยแล้วเนี่ยสอง
บ่ตรงเนาะครับเนาะ
เออมันเขียน
มันผิดแต้มหนึ่ง
จังว่าคันให้แต่ว่าก็ใกล้อยู่แต่ว่า คือจังครูบาให้ต่ำมาถึง
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็แว่วๆว่าคือว่าว่า66นี่ล่ะบ่ทันจับใจความดอกเออก็สิมาตัว66เนาะบัดนี้แต่ว่าครูบาเพิ่นบ่มั่นใจว่า66นี่นะ
ตั้ง
มาเอาอันนี้ละ
แต่ว่าอันนี้น่ะมันต้องไปเฮ็ดภูมิเย็นนี่คะแม่นบ่ฟ้าวมาเมื่อวานนี่สิก็มีผู้อยู่น้ำยายนั่นครูบาก็สินอนว่าสิเอาไปเฮ็ดอยู่ป่ายางอยู่น้ำบ่อพุ่นล่ะบ่นี่ว่างได้มาพุ่นล่ะนี่
ครับ
ป่ายางมันก็มีน้ำบ่อได้ตัวเอ้ยว่างเอานี่มานะ
อืม แม่นนะ
แต่ว่างบ่เท่านั่น
อืม
นี่เลยหน้าพ่อเฒ่าตะเปไปนี่หน้าเก้าพ่อเฒ่าตะเปไป เขาเจ้าได้อันนี้มากันนั้นน้ำบ่อว่างเท้าก็ห้อง
ก็แต่
เฮาบ่เลือกมื้อว่าครูบา
โอ้ยครูบาเอาเลขครูบาบ่มีเลือกมือเด้อ
เอามื้อวันพระ บ่ครับ
เออวิเรียก
เมื่อวานนี่ครูบาจักวันอย่างได้ขึ้นจากไปไปรถดิ
ใครจะถือมือพอดีวันอังคารวัน
ครับ
แต่ครูบาก็มั่นใจถ้าถ้าครูบาได้เลขมาแต่ผลครูบามั่นใจเลยได้สองตัวก็ซื้อสองตัวบดคำเพิ่นคืนให้คือเอาเท่านั้น
ว่า
อย่าไปเอาอีกเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้เท่านั้นน่ะไหม
ครับ
จะไปถ่ายเอาสามตัวสี่ตัวคำเพิ่นสิให้เพิ่นสิคืนให้ไวแบบมีไวไวริมวันเฮ้ยลงรถไปเนาะ
จุด โอ้ยจุดเทียนหน่อย
จุดธูปจุดเทียนแจ้งของ
นี่ ไม่ค่านี่แหละทูบลงใหม่ลงค่านี่ออกเลยค่านี่
แจ้งของ
ทูบเขาก็ไม่แล้วค่านี่แหละ
ออกมาจากปุ่มเป่งเลยมันว่า
ให้เพิ่นครูบาก็ขอเนาะสวดธรณี
เออค่อยรูปแล้วก็เทียนใหม่ก็ค่อย
ขอไหม
ครับ
เมียนมันก็น้ำอยู่แล้วออกแล้ว
สวด ขอธรณีเก้าธรณีแล้วก็สวด
โอ้เลิกเลิกออกอ้าว
เอเมตตาให้บัดนี้ครูบารูปเป้มันรูปน้อยรูปเธอเดียวโอ้
รูปอีกวันนี้ เต็มใหญ่บัดนี้บัด
คือน้อยเทะว่ะ
ครับ
หากเลขบ่ทันออกได้ตัวนั้น
ทั้งหัวทั้งหางบัดนี้
ครับ
บัดนี้สวดแล้วครูบาก็เลยเอาแป้งกองแป้งเอาบอกกับเจ้ากองแป้งมาอีกนะครูบาก็เลยรูปรูปให้มันหนาไหม
เพราะว่าแต่แต่คนถึงหมาหมาก็ไปนะหมามันเฮาเฮาบ่ย่านหมาว่ะอย่าแต่หมาเฮา
รูปไปบ่ขึ้นเลย เจ็ด ศูนย์ก็ว่า ห่วย คือขึ้นไว้แท้รูปอีก
อย่าแต่หมาน้ำแล่นคนโอ้ยเฮาเอาแล่นคนยาว
แต่บนรบไปใช้ยังอยู่ว่างเก่าอยู่
มาตัวไหน
รูปสามเที่ยวยังอยู่ว่างเก่าก็เลยเข้ารูป
ๆหมาหมาก็อยู่หั่นแหละหมาปลาอย่างมันดุเด้
เลยย่างออกมา
แต่ว่าเฮาบ่ย่านหมานี่อย่าแต่มันแล่นนำเฮาก็ยังว่าโอ้ยเฮาบ่ให้
โอ้เพิ่นบอกแล้วเจ็ดศูนย์ครูบาว่าไปเบิ่งแม่บอกไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง
แล่นเฮาพุ่นวาน
โอ
โอ้ยแต่ว่า
เบิ่งเอาคือ้ให้ไว้แท้เข้าไปก็
ครับ
หมาอยู่นี่
เลขเจ็ดศูนย์โชเฟอร์ผู้ขับรถไปนั่นแห่งเต็ก
ยังเบิดอยู่ บ้าน
หมาดุเฮาบ่ย่าน
แล้วบอกอู้เห็นคัก
เพิ่นว่าจั่งใดครับ
เฮาปานนั้นเลยกันหมาดุ
แล้วว่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดคักขนาดเลยเราบอก
กันมันบ่กัดเฮาสิให้จักหมื่น
ครับ เห็น
เราก็ว่า
กันว่าว่าหมา
ตัวเดียวกันอยู่เนาะครับเนาะไป
นี่
เก่งๆน่ะ
หลายคน
เฮาก็ท่าแบบนั้นแต่มันมันสิเล่นนำเฮาเฮาเว้า
นี่
คุณตาก็ไปนำในเมื่อวานเนี่ย
ไปไปนำกัน
เห็นคือเพิ่นบ่ล่ะ
เห็นคือกัน
โตใด
ก็ตัวนั้นล่ะ70
70
แต่ว่ามันสิออกกลับศูนย์เจ็ด
แสดงว่าเห็นตัวเดียวกัน
เออตัวเดียว
ก็บ่จักแล้ววะ
ครับ
กลับบ่นี่เด้
ตัวใหญ่พร้อมเด้เนาะตัวใหญ่พร้อมแจ้ง
โอ้ยคุเด้งจึงครึ่งเลยวะเดี๋ยวต่อไป
ประมาณนี้
บ่แน่เด้เนาะครับเนาะปีใหม่เพิ่นอาจจะให้โชค
เออ
บ่ภูมิไปทางไปภูมิทางนั้นครูบามั่นใจโลด
ครับ
ถ้าเลยบ้านลงสวนไปนี่ครูบามั่นใจเลยคำเขาเขตสามหมอสกลครูบาได้เท่านั้นแล้วก็เลยมาเมื่อคืนก็จะว่าฝัน
ครับ
มามิชิลีบ่ฝัน
ฝันว่าขี่เหี้ยใส่ผ้าไปบินบาทเอ้ยบ่แม่นว่านอนอยู่ดิ
ครับ
บินบาทไปโอ้ยแต่ว่าคนใส่บาตรเขาก็ว่าโอ้ครูบาคือขี่เหี้ยขี่เด้ผ้าขี่เจ้าของเนี่ยนี่ผ้าโอ้ใจนี่ว่ะฝันโอ้หัวเมื่อขึ้นมาได้เงินแล้วก็บ่เจ้าของบ่ได้ไปบินบาทหลายมื้อแล้ว
ที่
ครับ
ขอว่าสิไปเอารถเอาเรือนี่
ตั้งแต่ปีใหม่มาท่านบินบ่
บ่ตั้งแต่พักแต่วันที่สาม
ครูบานี่มั่นใจคำใดเด้มันจะโอ้ครูบายังว่าหุ่มๆโอ้ย
โอ้ จะฮอดที่สามที่สี่แบบ
หัวก็ไปเมื่อเช้านี้
เด้อ
ที่สามที่สาม
นอนเต็มที่เลยครูบาว่าครูบาถ่าแต่แป๊วอีก
บ่ทันไปไปเช้าไปก็ได้เช่าอยู่นี่
เนาะ
เออ
ว่างหนึ่งเท่านั้น
สามมื้อละสี่มื้อ
ถ้าว่างนั่นได้มาคือกันคือโยนเลย
แม่นตัวตั้งแต่
ครับ
หรือ
บัดเบิ่งเวลา
ที่สาม
ว่าได้มาคนละตัวก็คือ
นั่นเจ็ดนาฬิกา
บนล่างเลย
ครับ
ยี่
นะ
สิบสามบ่มื้อเช้า
ครูบาไปอีก
เป็นหยัง
รถมา
เทือกว่างเดียวเดี๋ยวนี้คือตัดตัดสินใจพูดเลยคือ
รถมาขึ้นมานี่วะ
โอ้
แน่นอน
มันโมงกว่า
ช่องเบิ่ง
มันมันมี
อยู่
เขาก็บ่ทันได้ช่วยดอก
บนล่างอยู่แล้วแมันบ่
ครับ
เดี๋ยวนี้มันได้มาเลขสองตัวแต่ครูบาบ่จักว่าเป็นบนเป็นล่าง
เดี๋ยวนี้นี่คุมื้อนี่ตะเวนออกนี่ ตะเวนบ่ทันได้ออกนี่มันโมงหนึ่งแล้วคุมื้อนี่
แต่คำสิวิ่งครูบาบอกเลยว่า
เวลามัน
วิ่งเจ็ดเลย
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ด เจ็ดกับศูนย์นี่
ครับ
ถ้าสิวิ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าครูบาคิดว่า
สิเป็นตัวใดติ
เจ็ดนี่มาทั้งบนทั้งล่างครับ
อ๋อครูบาคิดว่าเก็บนี่ต้องมาบนมาล่างพร้อม
ไม่ แต่ว่าศูนย์นี่สิมาคำบ่ล่างกับบนหักบ่มาคู่นะ เมื่อกี้นี่ครูบาว่าเพื่อให้เลขสามตัวห้าสี่แปดครูบายังว่าให้วิ่ง หาวิ่งสี่บนเลยบ่ต้องลงล่าง มันบ่มีล่างครูบาว่า
ครับ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่เลขอีกคู่หนึ่งบ่แม่นเลขสามตัวดอกอีกคู่หนึ่งแจ็คสิเป็นบนเป็นล่าง แต่ครูบายังบ่ทันได้ไปใส่ครูบาเมื่อวานครูบาไปครูบาก็เลยถือว่าโอกาสขอเลยไหม
ครับ
เพราะว่ามันได้ไปแล้วเนาะตุเนาะ
คือ
กระเจ้าก็แนะนำไปไหมว่าเขาพี่กายเขาไปเอากับสองงวดกับสองงวดครูบาก็เลยว่าไปก็ไปว่ะแต่ว่าทางรถมันก็ฮอดเนาะทางพุทธทางรถฮอดมันได้วางไปขอเลขนะ
ครับ
เล่นไปฮอดเงาไม้รถ
สะดวกแม่นบ่
ทำอยู่บ้านล่ะ
ฮะ ฮอดไฟฟ้าหลังบ่องไฟฟ้าก็ฮอดแล้ว
ป้าอย่างอะป้า ทำบ้าน
ขอเลขได้เสยทางนั้น
ครับ
เจริญได้เสย
ออกมากับตึกเนี่ยคนใกล้ๆมันผมก็กิโลนึงของบ้าน
จะว่าครูบาอยากไปอีกอยู่นี่เพราะมีโชเฟอร์รถอยากไปขออีกพอมีผู้พาไป
พูดแล้วไปนอนเอาหมองว่าหมอง
ทำวิ่งนี่โอ้ยแน่นอน
สามเออ หมองเอาสามตัวแม่นกันเลย
ทำวิ่งน่ะแน่นอน แต่ว่าไฟบ่ฮอดแต่ทางรถฮอดฮอดบ่คือทางรถก็ดีกว่ารถทางมาวัดนี่ทางรถ
ครับ สะดวกอยู่เนาะครับเนาะว่าซั่นเนาะ
นี่ ครูบาโอ้ยมีคนมาฝากวัดจังซี่ครูบาเห็นคนทางไปนี่อะไรเด้
โอ้เพิ่นจะมาตั้งแคมป์อยู่นี่บ่ครับ
แม่นพวกแคมป์ไฟป่านะ
สี่สี่เหรียญนะท่าน
ครับ
เพราะว่ามันทุกปีไฟมันสิใหม่วัดครูบา ดีคือกันว่ะ
เป็นว่าสี่เหรียญนะท่านขอสี่เหรียญคู่บาว่าท่านครับ
สี่เดือนพอดี
ครับ
สี่เหรียญ
โอ้สี่เดือนพอดีโอกาสครูบาหาเลขภายในสี่เดือนครูว่าจะงวดแปดงวดว่าสิป้าสิดอกงวดหนึ่งไปถ้า
เมษาพอดี
ครับ
ครูบาได้ไปเด้
ต้องไปล่องเลยคู่บา
ครับ
เอามันมีคนเฝ้าวัดเนาะ
เออพอดีไปล่องแล้วมันคือ
กับมีว่างหนึ่งอยู่บ้านเก้งเขาโทรมาบอกอยู่ เขาว่าก่อนเดือนก่อนปีใหม่ไปเดือนหนึ่งเขามาเอาได้สามตัว
ทำบุงไม่บุงบุง
ทำบงเขาเขามาเต้เขามาขอเลยเด้เขาบริโนอน
ทำบุง นี่อยู่ก็อยู่ใกล้กับอันพวก
แต่ว่ารถ
นี่ตัวนี่พวก
ครับ
พวกอะไร
บ่รถ
อยู่ใกล้ๆบ้านผม
เออใกล้ๆบ้านตัวนี่
รถใหญ่มันขึ้นบ่ฮอดเขาต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะ
ทำบุง ใกล้กันตัวนี่
ครับ
เขามาแต่งแล้วก็ขอครูบาเลยว่าอู้เอาอันนี้ไปเฮ็ดเอาซะบ่ครูบาเว้ารถใหญ่บ่ฮอดมันต้องใช้มอเตอร์ไซค์ไหม
อยู่ ซื้อฟ้าเสวยล่ะเพิ่นว่า
มันทางรถใหญ่มาฮอดแม่นบ่
แม่นสิว่าครูบาอยากได้รถนะถ้าสิไปไสก็โอ้ก็สิง่ายแบบไปขอเลขขอหวย มันมีคนมาฝากวัดจังซี่แฮ่งคักนี่
บ่ได้ห่วงบ่ครูบา
โอ้ยบ่ได้ห่วงเลย
ครับ อันนี้เพิ่นห่วงไฟเนาะครับเนาะถ้าไปเนาะ
ไปอย่างเดียว บ่นะ
อืม
บ่แม่นครูบาเว้าได้แต่บุญธรรมเอ้ยนี่ล่ะไปของวดเลขล่ะที่ครูบาออกขอเลขปีนี้
นั่น
ก็ได้มาตัวนี้ล่ะ
สาธุเด้อครูบาเด้อ
สี่คนก็เห็นสี่สี่สี่คนก็แปดตาก็เห็นก็
เจ็ดศูนย์ตัวเดียวเนาะเอาให้ไปกลับนั่นเลยนะครับเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ อันนั้นก็เรียกแต่สิกลับเดี๋ยวมันออกกลับก็สิบ่ก็กลับเอาตัวเขาเห็นมาแนวนี้เขาว่าก็บอกเรื่องนี้ได้บอกกลับบ่เป็นเด้
เนาะเพื่อ FC เพิ่นโชคดี เพิ่นได้เพื่อเพิ่นได้มาทำบุญนำเลขออกวันที่สิบเจ็ดได้อครูบางวดนี้
ละมันออกผิดมืออยู่นี่ครูบาก็เลยบ่อยากเอาอยู่นี่ แต่คนก็สิซื้อวันครูมันเคยออกสิบเจ็ดสิบหกนั่นล่ะวะ
ครับ
เลขวันครูดิสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกแม่นบ่
ก็
เจ็ดครูบานี่แหละนะ
ต้องใส่แต่หน่วย
โอ้ยครูบาเสื้อรถได้คำพูเมืองวลิตนะครูบาจะเสื้อมันแล้วเด้
ครับ
ครูบาก็อยู่โอ้อยู่พุ่นเนาะครูบาก็บ่แม่นเว้า มันถิ่นครูบาเลยเนาะครูบาขอเลขแม่นอันดับหนึ่งเนาะนี่เขาก็ได้ไปขอนี่ปีนี่เว้าซื่อๆนี่แต่ว่าสิไปอีกบ่องหนึงกำลังพิจารณานี่โชเฟอร์เขาบ่ทันเมื่อบ้านเขานี่นะ
เคยเลยครับ จะไปมองไงครูบาบัดนี้
จะว่าสิเอาอันนี้ไปเฮ็ดว่างเฮ็ดเก็ดบ่สิไปเอา อันนี้บ่ครูบายังเว้านี่ ต้องไปหาภูมิเย็นเฮ็ดเด้อันนี้นะภูมิเย็นก็หมายถึงว่าภูมิที่มีน้ำบ่อมีพญานาคไหม
ครับนะให้ FC เบิ่งครูบาไปขอมาเมื่อวานเนาะครูบาเนาะ
เมื่อวานนี่แหละ
แม่น
มาฮอดนี่มืดเนาะตัวเนาะโอ้
เมื่อจนได้หาหยังไฟเพิ่งเอียง
ย จนบ่ได้อาบน้ำครูบามาฮอดนี่นั่งรถมาก็หนาวไปแฮงแล้ว
ดึกๆมาผัดเย็นเนาะครูบาเนาะอยู่เนี่ย
แม่น
อากาศมันเย็น
อืมมันคนละสองตัวเลยเนาะสองอันนี้
บอกครับผมไลฟ์สดอันหนึ่งครับ
อืม
อันหนึ่งผมจะลง YouTube
ขอมาไปสี่คนก็เห็นแปดด้านนี่แหละแต่ว่าคู่หนึ่งยังสินี่สิไปเอาอีกนี่ครับได้มาก็คือตัดปุ๊บเลย
อันนี้เป็นเลขครูบาเพิ่นไปขอมาเมื่อวานนะครับ แต่ว่าครูบาจะไปขออีกอยู่ แม่นว่าครูบา
ไปตัวเนาะมันมันมันมีเลขล่างเลขบนเด้
ครับ ครับ
มีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครูบาไปขออยู่กับแม่ตะเคียนได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เมื่อบ่ได้.